สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RINWAY ของยานะคะ วันนี้ก็มาแปลงนิดนึง หัวเนี่ยกระเซิงมาเลยนะ อันนี้คือหวีใหม่เรา หัวก็จะขาวๆนิดนึง อ๋อ หล่อไหมล่ะ <laughs> ไปตัดผมมานะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เจอแต่คลิปวิดีโอแบบว่าอย่างอื่น โอเค วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ มานำเสนอ สิ่งนั้นก็คือ กันแดดนะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยกันแดดหน้าเด้อ หน้าอย่างเดียวเด้อ ดูชัดๆนะจ๊ะ ฟังให้ชัด นี่ก็ฟังอยู่ครับ ดร.พงษ์นะคะ อันนี้เป็น Hyaluronic Ultra Light Sunscreen นะคะ เป็นที่กันแดดซึ่งมี SPF 50 แล้วก็ PA 3บวกนะคะ เขาบอกว่า ขวดนี้เป็นกันแดดหน้านะ ไม่ใช่กันแดดตัว จะ อยู่ได้นานบนผิวเรา 6 ชั่วโมงนะคะ ก็คือทาวันละ2ครั้ง เช้าเช้าเลย แล้วก็อีกทีนึงก็คือตอนกลางวัน ก็จะสามารถกันแดดได้ทั้งวันโดยที่ SPF มันอะไม่ลดเลยนะทุกคน ลดมาจาก 50 ก็เหลือ 40 กว่าอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็กันแดดได้ดีอยู่นะคะ จะบอกว่า ราคาก็แอบแรงนิดนึง ราคาค่าตัวของน้องนะคะ อยู่ที่ 3,500 บาทกับปริมาณ 500 ml ซึ่งจะใช้หมดในชาตินี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะสำหรับกันแดดขวดนี้นะคะ เทียบกับหน้า ใช้วันละปั๊ม วันละ2ปั๊ม ก็คือเช้ากลางวัน จริงๆ แล้วมันก็ กลืนเข้าผิวไปเลย ไม่มัน ไม่วอก เป็นกันแดดที่ซึมเข้าผิวได้ดีมากนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทากันแดดตัวนี้นะคะ ในตอนเช้าเราก็ ควรที่จะมีบำรุงสักหนึ่งตัวนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น เพราะว่าแค่ทากันแดดอย่างเดียวอะค่ะ มันไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่พอ คือตอนนี้อายุมากขึ้นแล้วก็คือหน้าแห้ง อายุปัจจุบันตอนนี้ก็คือ 30 ปีนะคะ ก็มี อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก่อนกันแดดนะคะ หลายๆคนก็จะใช้เป็นอะไรก็ได้ ตัวนี้คือ Dermasensa ที่ยูยะเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ตัวนี้คือ Dermasensa นะคะ เป็น ครีมที่เป็น มาตรฐานแลบนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามิน A กับวิตามิน E นะคะ เป็น oil free moisturizer ก็คือเป็นครีมเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ซึ่งมันไม่ทำให้ ไม่ทำให้เป็นเมือกเป็นมันหรือว่าอะไรเลยนะคะ เป็นเนื้อที่ดีมาก เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มอยเจอไรเซอร์จริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหม ใครที่ไม่ทาเซรั่มไม่ทาอย่างอื่นก็คือ ทั้งชีวิตก็คือพก2ตัวนี้ก็คือจบนะจ๊ะ ชีวิตนี้ก็คือไม่ต้องการอะไรแล้ว แต่ถามว่ากองเครื่องสำอางตรงหน้าเนี่ยมันเยอะไหมมันก็เยอะมากนะทุกคน <laughs> เอาละค่ะ ใครนะคะที่หาคู่หูคู่หาคู่แท้นะคะ ที่ว่าจะบำรุงรักษาหน้าสำหรับคนผิวผสมนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่อนไปทางแห้งจะเป็นหน้าร้อนก็แล้วแต่ มันจะมันตอนที่เราไปกลางแดด แต่ว่าปกติแล้วมันเป็นผิวผสมค่อนแห้งนะคะ เพราะว่านอนแอร์ด้วยอะไรด้วยเนาะ นี่นะคะ ไปตำได้เลยเด้อ มีขายใน Shopee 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 นะคะ ตัวนี้รู้สึกจะมีขายหลายที่มาก ส่วนตัวนี้ก็เคยเห็นใน Shopee นะคะ แล้วก็ในเพจ Facebook Dermasensa Thailand นะคะ ใครสนใจก็ไปตำได้เด้อ จะบอกว่าดีมากนะทุกคน โอเค คลิปนี้ยะก็พูดยาวเกินไปแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย